แฟนวอลเลย์บอลไทยจำนวนหนึ่ง แสดงความเห็นว่าหนึ่งนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ไม่ควรถูกหันชื่อออกในการลุยศึกเนชั่นลีก 2023 สนาม 3 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 3 ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2566 ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเตรียมจะประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะใช้ในการแข่งขันสนามนี้ในวันนี้ 25 มิถุนายน 2566 ล่าสุดมีแฟนวอลเลย์บอลไทยในโลกโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่อยากให้โค้ชด่วนหันชื่อโมเมธนัชชาสุขสดออกเพราะเชื่อว่ามีคุณภาพพอที่จะช่วยเหลือทีมได้หากได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นจะเปลี่ยนตัวใครออกก็ช่างขอร้องอย่าเปลี่ยนโมเมออกเลยนะคะ เชียร์โมเมเล่นฉลาดแต่โค้ชไม่ค่อยให้โอกาสแปลก ผมก็อยากเห็นโมเมเล่นเต็มเซตเหมือนกันผมเชื่อว่าน้องมาจากลีกญี่ปุ่นซ้อมหนักมากถ้าน้องไม่มีดีคงไม่ได้ไปต่อเกาหลี ถ้าน้องได้โอกาสเก่งขึ้นได้แน่ๆโมเมตีฉลาดและน้องนิ่งค่ะชอบ น้องโมเมฝีมือดีไหวพริบเยี่ยม โมเมเล่นดีวันดีคืนลงเมื่อไหร่ คุณภาพคับแก้วช่วยทีมได้เยอะเกมรับ ก็โอเคเลยรับสวยๆมาให้ทีมได้บุกสู้ต่อไปค่ะ นี่ว่าโมเมเก่งนะผลัดกันกับตัวหลักลงให้บ่อยขึ้นโมเมอายุยังน้อยยังโหดได้อีกเยอะ สำหรับสนามที่ 3 ทีมชาติไทยจะพบกับเนเธอร์แลนด์ ตุรกี บราซิล และญี่ปุ่น โดยนัดแรกจะเจอเนเธอร์แลนด์วันอังคารที่ 27 มิถุนายน เวลา 20:30 น.